อีกเกมแนว shooter looter ยิงปล้นเสบียง
We must follow the will of the ancestors.
ที่สเกล ความ epic ของมันจะทำให้หัวใจคุณเต้นรัว
Accept your calling.
setting ในเกมเป็นโลกที่เอเลี่ยนมาบุก หากแต่ว่าเทคโนโลยีของพวกมันนั้นล้ำหน้ากว่ามนุษย์ไปมาก ฉะนั้นหนทางที่จะต่อกรกับอะไรที่แข็งแกร่งกว่าได้ ก็คือความบ้าระห่ำและการร่วมมือกันกับเพื่อนของคุณ ซึ่งคุณสามารถเล่นกับเพื่อนแบบช่วยกันได้ถึง 4 คน ตัวละครและการ play จัดเต็ม โดยผู้เล่นจะถูกเรียกว่า Descendant หรือวีรชนแห่งความหวังในการต่อกรกับผู้รุกราน สเปคการ์ดจอขั้นต่ำที่แนะนำคือ RTX 2060 หรือ RX 5600 XT จงมาก่อนกาลและอยู่เป็นผู้เหลือรอดในตอนสุดท้าย The First Descendant เกมนี้มีแผนปล่อยให้เล่นฟรีบน Steam ภายในปี 2024 นี้ ใครสนใจกด Wish List ก่อนได้เลยครับ